มันบอกวางเลยก็เจ้าคือหายหน้าหายตาไปโดนแท้บ่ติ
แมนแมนแมน
มาคิดว่า เจ้าของบ่ได้เผยแผ่บารมีซอยเพิ่น
แมนนั่นล่ะ
งานก็เริ่มจางลง
งานกันหน่อยลง
บาดนี้ก็เลยหันกลับมาถ่ายคลิปลง
กับพ่อเอ็ดมั่งมาปุ๊บวางอาทิตย์ก่อนน่ะ
เออ
พ่อมาถ่ายผมลุกปุ๊บ งานผมเริ่มมีแล้ว
เออ
แมนแมน
ย้อนว่า
ย้อนว่าได้เผยแพร่บารมี
ขนาดถ่ายคลิปเดียวได้ติ
เทพี่ ครับขณะถ่ายคลิปเมื่อนั้น
ลง มื้อนั้นไลฟ์สดคลิปเดียวเนาะ
ครับมาถ่ายปุ๊บไอ้ว่าโอ้ยคนขิ้งลุกอีหลีเด้
ปาด บารมีบ่ธรรมดาตัวนี้เนาะ
เจ้าน่ะ สองแขนพี่น่ะ
ลงคลิปเดียวงานเริ่มมีไหม
เจ้าเห็นบ่เจ้า
เออ
ขึ้นมาเรื่องข้อเรื่องหัวอีหลีเด้แอดมัง ผมเห็นว่า ศรัทธาด้วยแรงรักแรงใจอีหลีเด้
โอ้มาแล้ว FC ตัวจริงมาแล้วเปิดไฟมามาแล้ว <laughs> เปิดไฟมามาแล้วไปทางไหนล่ะเนี่ย <laughs> นี่ FC ตัวจริงของแท้ พ่อแล้วพ่อแล้วผู้ใดถามหาพ่อแล้วเด้อนี่ จอดถอยถอยถอยยังไงด้วยถอยไปหน้ารถ ถอยไปหน้ารถโอเคเลยของแท้เลยนี่ <laughs> ไปส่ง สินค้าใส่
ส่งอุดรครับ
ส่งอุดร
ครับส่งปั๊ม
ยังไงเนี่ยไปส่งเลย
กระเบื้องแผ่นปูพื้นนะครับ
ส่งเป็นปูพื้น
ครับอยู่น้ำปั๊มน้ำมันน่ะปตท.ปั๊มน้ำมันปตท.ทั่วไป
โอ้
ครับว่าเจ้าเป็นบล็อกปูพื้นนี่ละแต่ว่าพระเจ้าสิปูน้ำปั๊มปตท.นะ หน้าร้านกันน้ำมันรอบๆมองตั้งงานเขาร้านค้าร้านหยังเขานะ ของปตท.ส่วนไรก็จะสร้างซุมื้อนี้
ของมาหลายตัวเนี่ย
อันนี้80แผ่นครับ
80 แผ่น
ครับ
เคมาจากคนเนี่ย
มาผู้เดียว
ไว้ โอเค
<laughs> มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
ลงผู้เดียว
ต้องผู้เดียว
ครับ
หายหน้าหายตาไปโดนเนาะ
เอาของโฮม
แต่ผม เสียงอย่างไรรบกวนกับยามันเนาะ
ครับเสียงรบกวนกับอยู่ทางข้างเนาะลูกทุ่งลูกทุ่ง
เออ
เอาวัดดีเป็นทางการกันครับ
สวัสดี
วัดดีครับมา
ที่ตัวจริง เป็นไง ไอ้ งวดว่างันน่ะมานบ่งวดเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
บ่หมานดอก
บ่ได้ไกลเลย
บ่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังหลายอยู่แต่ว่าเงินบ่หลาย
คือว่า
เงินบ่หลายก็มีแต่ สิซื้อตัวใดก็เสียดายเนาะ
คือว่าเพิ่นสิบอกหกตัว
เงินบ่หลาย เพิ่นบอกหกตัวนั้นบ่ถือก เพิ่นบอกหกตัวนั้นบ่ถือกแต่ว่า ไป เขาเจ้าว่าไอ้ฝันว่า รุ่นเลขอยู่กับ เทพีองค์หญิงกับนี่ล่ะพอกันใช่เพิ่นว่านะแต่ว่าเลขมันบ่ตรงตัวนั้น แต่ว่า ผู้นี้นำเบิงนำเลขตัวนั้นเลขตัวนี้เลขตัวนั้นเลขนี้เงินบ่หลายบ่นี่เงินบ่หลายเขาบ่กล้าซื้อได้แอดมัง
เออ
กันซื้อไปแน่ก็ติจักน้อยก็ ลูกจักน้อยก็หลานนะพูดถึงว่าดิเขาก็เลยบ่กล้าซื้อบัดนี้ แต่ถ้าสิซื้อก็ต้องเสียดายอันว่าถือลูกหลานอยู่จังได้เนาะ จัง ก็เจ้าถามเนาะหายไป2 เดือนใส่2 เดือนแมันบ่
เออ
ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปกับเจ้าแมันบ่งานมีงานนี่3เที่ยว4เที่ยวมื้อหนึงแต่ก่อนแต่ตอนที่ว่าเจ้ามาถ่ายรอบก่อนพอข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปปุ๊บ
เจ้ เจ้
ข่อยก็บ่ค่อยมีงานดิ
เอา
ก็ยังมาพ้อกันเมื่อนั้นบ่
อันนี้มื้อนี้มาพอกันกลางทางเลยเนาะ
เออ
เนี่ย
หลังจากเขาคลิปเฮ็ดคลิปมื้อนั้น
เออ
หลังจากเฮ็ดคลิปมื้อนั้นแล้วผมก็ค่อยมีงานเรียนเนี่ยที่ว่าเจ้ามาพ้อกันมาเจ้ามาจากนครพนมใหม่ๆนะ
เออ
ข่อยก็เลยพอมีงานเรียน แต่เขามองเบิ่งเนาะมองเบิ่งคือยังว่า เขาเป็นสาวกเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
เป็นข้าทาสบริวารเก่านี่ล่ะ เขาบ่ได้เผยแพร่
โอ้บ่เผยแพร่ให้เพิ่น
เขาก็เลยบ่ค่อยมีการมีงานแต่ช่วงเขาเฮ็ดคลิปใหม่ๆงานมาหลายอีหลีเพราะเจ้าบ่อยู่2
เออ
เดือน3 เดือน ของผมนี่ก็งานแทบสิบ่มีเรียน
แม่นบ่
ครับ มื้อนั้นเนาะ แต่ ลูกก็เรียนเนาะส่งลูกเรียนลูกก็
เออ
เรียนจบไปม.ราชภัฏสารคามพุ่นล่ะ
ลูกคนใหญ่บ่
เมื่อนั้น ลูกคนกลาง
เจ้
บัดนี้เขาโทรมาบอกพ่อเนาะเขาส่งรูปส่งหยังไม่เบิ่งเพิ่นนี่อันมา
ผู้ใด
ลูกสาวน่ะเขาส่งรูปที่ไอ้เขาเรียนได้น่ะนะ
โอ้
เกียรตินิยมอันดับ2สารคามเนาะ
โอ้
เกียรตินิยมอันดับ2อ่ะ
เว้ยเฮาบ่ได้ลูกได้ก็ยังดีตัวเนาะท่องคาถาหญิงไหม
ครับ บัดที่นี่ เขาส่งมาให้เบิ่ง ก็เลยว่าก็เลยบอกกับซุมหมู่คนขับรถนำกันนี่ล่ะโอ้จะเบิ่งดูลูกข่อยส่งมาให้ข่อยเบิ่งว่าเขาจบแล้วเด้อจบมหาลัยแล้วเกียรตินิยมอันดับ2เพราะว่า ใบแรกของครอบครัวผู้พ่ออีแม่ภูมิใจบ่แต่
โอ้
ผู้พ่อผู้แม่ก็ภูมิใจอยู่แต่ว่าน้ำตาสิไหลตัวสิจบได้นะ อันนี้บ่แม่นบ่ให้ดราม่าเด้ ไอ้จบมาแล้วกับบ่ปานใดเบิดนี่บ่ทันมีงานเฮ็ด
อืม
นี่มันสำคัญ
คือกัน
ครับ
อยู่เฮียนคือกัน
จบมาแล้วบ่ทันมีงานเฮ็ดสำคัญมันบัดนี้
รอสอบรอสอบ
มา อยู่ห้องน้ำพอตั้งแต่ต้นเดือนเมษาจนว่า จะว่าเบิดเดือนเมษา
เออ
พ่อกับพาไปสมัครงานหม่องนั้นหม่องนี้
เออ
เขาก็สมัครในเฟซ แล้วก็บอกว่าเขาให้ไปสัมภาษณ์อยู่นั่นเด้อพ่ออยู่นี่เด้อพ่อพ่อก็เฮ็ดงานไปนำหาลางมือก็ติดรถไปนำเอาลูกสาวติดรถไปนำ ไปสัมภาษณ์งาน อยู่อยุธยาเนี่ยอยู่บางบ่อเนี่ยอยู่ชลบุรีเนี่ยแต่ว่าไปลงของใส่ก็เอาลูกติดไปนำ
เจ้
ไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ไปลงของนำ
ลูก ผู้หญิงผู้ชาย
ลูกผู้หญิง
โอ้
จ
จบยังมาล่ะ
บอันม.ราชภัฏนี่ล่ะ
อ๋อสาขาใด
แกก็ เก่งภาษาเนี่ย
โอ้
แกก็มักเป็นงานต้อนรับแบบพนักงานต้อนรับ มาฝึกหม่องที่เขาฝึกให้ฝึกงานก่อนเรียนจบเนาะ บัดนี้ฮอดยาม เรียนจบมาแท้ๆเขาบ่เอาหม่องนั้น
เออ
ก็เลยบ่ได้งานแต่ว่าบอกอยู่บอกว่าหางานไปก่อนเถอะเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้นี่เบิ่งคลิปเรียกเนี่ยคลิปนั้นคลิปนี้คลิปนั้นคลิปนี้เบิ่งอยู่เพราะนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่า บ่กล้าซื้อ บอกสมองแล้วว่าบ่กล้าซื้อ เลขอ่ะเพราะเงินมันหน่อย ว่างกันก่อนสงกรานต์ก็โอ้ยอยู่ห้องเนาะ5 คน 6 คนเต็มอยู่ เจ้าว่า ลูกก็พอจะเรียนจบมากก็ท่านได้มีงานเฮ็ด ลูกผู้ชายก็เฮ็ดงานอยู่นำกันน่ะเจ้าของก็อยู่กับหลานอีกกับเมียอีกเมียก็เลี้ยงหลานลูกชายก็ไปเฮ็ดงานนำเจ้าของนี่แหละแต่ว่าในเมื่อว่างานบ่ค่อยได้เฮ็ด งานบ่ค่อยเฮ็ดก็สู้ไป คันมีบ่มีพอก็จะหาให้สู้กินอยู่นี่ล่ะซั่นดอกเต็มห้องเอเล่เอเล่อยู่นี่ล่ะซั่นดอก ค่าห้องบ่ทันได้จ่ายเขาอยู่2 เดือนแล้วอันสิ้นเดือน เมษาวันที่1เมษาน่ะ ก็ยังบ่ทันได้จ่ายเขา สงกรานต์ก็บ่ได้เมียฮอดบ้านหายายแต่เล็ดโตนเล่ายายก็ได้
มื้อนี้แวะบ่ล่ะแวะ
มื้อนี้แวะอยู่ว่าสิแวะหายายอยู่
แวะบ้านบ่ล่ะ
หลังสิ้นเดือนวันที่1นี่หั่นก็บ่ทันได้จ่ายค่าห้องเขาอยู่ <laughs> เป็น2 เดือนแล้วบ่ทันจ่ายค่าห้องเขากันฮอด3 เดือนนั้นเขาเลยหนี
มันทดสอบบ่
แม่นมัน
เออ
ก็มีหลายๆจุดเด้
เออ
หลายๆจุดเด้อันมังคล้ายๆกับว่าจังหวะที่ผมได้ถ่ายกับเจ้างานหลายอีหลีเด้เพราะผมบ่ได้ถ่ายกับเจ้าปุ๊บผมบ่ได้เผยแผ่
เออบ่ได้เผยแพร่ชีวิตเพิ่น
บารมี บ่ได้เผยแผ่บารมีซอยเพิ่นนะก็หมาย งานผมก็หายไปหายไป แต่ประคองเอารอดๆแต่มือนึงก็เรื่องอย่าง งานอาทิตย์นึงวันอาทิตย์ก็หยุดบ่ มีงาน6 มื้อเฮ็ดงาน6 มื้อคันวันหยุดคัดนะครับตะเลิกก็หยุดนำเขา บัดนี้วันธรรมดาคันเฮาบ่มีงานเฮาก็บ่ได้หยังเลยดิ บัดนี้ก็บ่มีคนโทรมาจ้างเจ้กันว่า วันนี้เงียบเลยนี่ ให้เฮานี่หน้าแห้งแล้ว คันว่าเงียบเลยนี่รอมือใหม่ คันรอมือใหม่มากก็ บ่แม่นว่าไปขึ้นไปใส่เลยเด้ใส่แล้วไปลงเลยเด้ต้องไปใส่ไว้ยามมื้อแลงมื้อรุ่นนี้จังไปส่งเขามันเลยกลายเป็น มื้อแรกก็บ่มีงานมื้อที่สองว่ามีงานอยู่แต่ว่าไปขึ้นไว้กลายเป็นหายไปละ2 มื้อ เลยอาทิตย์หนึงได้งานแค่2-3เที่ยวมันก็เลยกลายเป็น ขาดไปขาดไปขาดไป แต่ว่าข่อยคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดเจ้านะแต่ว่า
คือว่าที่ลงไปแพร่ให้เพิ่นเนาะ
แม่นเพราะว่า
สาเหตุนี่คือว่าความเชื่อของเจ้าของ
คิดว่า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 
คือว่าสาเหตุที่ว่า งานมัน
งานหน่อยงานหน่อยเขาบ่ได้เผยแพร่บ่ได้เผยแพร่บารมีซอยเทพีอุ๋งอิ๋งอ่ะนะ จังผมความเสียผมนะพอเจ้าลงมาเจ้ามาแต่นครพนมปุ๊บจะมาถ่ายปุ๊บ เนี่ยขนาดมื้อนี้วันหยุดด้วยนี่4 5 6เนี่ยวันหยุดอ่ะ
อืม อืม ก็เริ่มมีงานแล้ว
ผมก็ยังมีงานเรียนนี่เห็นบ่มาพอเจ้าอยู่น้ำข้างทางเหนียว นี่ล่ะ
เออ
ตั้งแต่ เฮ็ดคลิปผมก็เริ่มมีงานเรียนแต่ว่ามีงานเรียนบ่แม่นว่าเฮาเรียนแล้วเราได้เงินเลยดิ เฮาเรียนได้พุ่นอาทิตย์2 อาทิตย์พุ่นเด้เงินเขาจังสิออก จังหวะนี่
อันนี้เป็น คือว่าเป็นหัวข้อใหม่เลย
มุมมอง
เป็นหัวข้อใหม่มุมมองใหม่ที่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของนี่
หนึ่ง รู้สึกว่าเลย
บ่ได้เผยแพร่
บ่ได้เผยแพร่บารมีซอยเพิ่น
บารมีซอยเพิ่นมันก็เลย
ซอยเพิ่น
drop ลงเนาะ
drop ลงหลายอยู่ แต่ว่า FC ก็สู้คือเก่าหั่นล่ะ สู้ตรงที่ว่าแม่น FC บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังก็สร้างบ่ได้ลงคลิปก็สร้าง แต่ว่านำเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ FC ของ YouTube ช่องอื่นๆก็ติดตามเบิ่งตลอด เห็นดราม่าแนวนั้นแนวนี้ก็คือยังแอดเว้าแอดฟังกันล่ะก็ได้เบิ่งนำเบิ่งเพิ่นตลอดอยู่แต่ว่าเพียงแค่ว่าเฮาบ่ได้เผยแผ่บารมีซอยเพิ่นน่ะนะ จริงๆแล้วบางคนก็ว่า โอ้ยเจ้าคือหายหน้าหายตาไปโดนแท้แม่นบ่
เออ
พอหายไปโดนอีหลีดิมันจะมีช่วงขึ้นช่วงลงเนาะคนนี่
อืม
แต่ว่าแม่นลงก็สร้างแต่ว่าผมก็ มีกำลังใจนำเทพีอุ๋งอิ๋งนี่แหละ เพราะว่าผมมองเลยว่าเพิ่นผ่านอุปสรรคมาหลาย ให้ว่าเพิ่นได้หยังเฮาดีใจนำเพิ่น ยินดีปรีดานำเพิ่น เพราะว่าผมก็เห็นเพิ่นลำบากมากคือกัน
เฮาก็ได้
แต่ก่อน
แรงบันดาลใจจากเพิ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ลำบาก
แม่น เฮาก็ได้แรงบันดาลใจเฮาก็สู้มานำเพิ่นเพิ่นก็ยังสู้มาได้เฮาก็ยัง มีสองตีนสองมืออยู่เฮาก็ยังพอเฮ็ดได้เฮาก็สู้ไปคือเพิ่นเนื่อน แม่นอาจจะ ลุ่มๆดอนๆแต่ว่ากำลังใจเฮายังสู้อยู่เพราะว่ามีเพิ่นเป็น แรงบันดาลใจอยู่นั่นเด้ แต่เพิ่นยังผ่านมาได้เด้เฮาเป็นหยังคือสิผ่านบ่ได้เด้เฮาก็ต้องมอง
อืม แค่เรื่องซ้ำนี่เนาะ
ครับนั่นล่ะ
ใจเลยมุ่งมั่นเรื่องศรัทธาพร้อมเนาะ
ครับนั่นล่ะนั่นล่ะ
ก็เลย เริ่มที่หันมาลงคลิป
นี่ล่ะเริ่ม
เริ่มแล้ว
พอผมมั่นใจอยู่พอผมมาเฮ็ดปุ๊บนี่ผมก็ แค่ว่าพอมาเฮ็ดปุ๊บ แรงตอบรับก็ยังมีคนก็ยังถามหาคนก็ยังคิดฮอดอยู่
ขอขอบคุณ
วันนี้ ขอขอบคุณหลายๆครับ FC ที่ว่าซอยน้ำซอยเบิงซอยเชียขนาดหายไปโดนๆยังกลับมาตรงนั้น แต่ว่าช่องอย่าง YouTube ยังก็ท่านได้เฮ็ดเก่งดอกหัวแต่แอดมาเราก็ว่าจะเปิดให้อยู่กำลัง
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
แต่ว่า ความมั่นใจมันก็ท่านได้มีหยังดอก
เออ
แต่ว่าแรงศรัทธานำพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเต็มร้อยเว้ามองแล้วเลยเต็มร้อย แต่ว่า พอในหันว่าที่ว่ามีฝรั่งมาแต่อังกฤษอ่ะเพิ่นนำมาเบิ่งอีกแล้วดิ
เออ
ครับเพิ่นบ่ทันในเมื่อนะ
มาเบิ่งฟัง
เพิ่นว่าผัวเพิ่นน่ะ ได้จับมืออุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นว่า มันเข้าไปฮอดจิตวิญญาณเลยเพิ่นว่า มันเป็นความ
เออ
สัมผัสพิเศษเลยผัวเพิ่น
มีพลังเนาะ
อยากมาอีกครับผัวเพิ่นอยากมาเบิ่งอีก
พลัง พลังงานพิเศษ
เพิ่นว่า บ่มีบ่เคยมีเด็กน้อยอายุ16 17สิมาเป็นแบบเทพีอุ๋งอิ๋งมาเถอะแต่ได้เฮาก็มองดิแม่นอีหลีพ่อใหญ่เอ้ย แม้แต่ฝรั่งก็ยังซึมซับได้ของเฮาคนไทยเฮาเป็นสาวกเฮาก็ซึมซับได้คือกัน ขนาดฝรั่งเพิ่นยัง บ่ได้อยู่ใกล้ชิดทอไทเฮาซ้ำเพิ่นยังซึมซับได้ขนาดนั้นนะ
อืม
เพิ่นว่ามาจับนี่ ห่วยเพิ่นว่าซึมซับรู้เข้าฮอดถึงจิตวิญญาณเลยแล้วว่าเมียเราว่า โอ้ย สะอ่อนฝรั่งกับพ่อฝรั่งเนาะมาสะอ่อนที่พี่อุ๋งอิ๋งนำคนไทยนะ อันเบิ่งเมียบ้านนี่เพิ่นก็เว้าให้พี่น้องคนฟังเด้ฝรั่ง
ฝรั่งอ่ะ
ครับ
เออ
เพื่อเพิ่น
ฝรั่งกับศรัทธาเนาะ
ครับเพิ่นจะมีโชคมีลาภกลับบ้านเพิ่นอีกพุ่นเด้ บ่แม่นว่านั่นเด้ จ้างกันอยู่หน้าเวทีกันเด้ผมเห็น ขอจับมือแหน่ขอจับมือโศกมือหมานแหน่คุณนี่ แอดมังธรรมดาเด้เรา สูงทรงเรา อันนั้นนี่ดีเด้จังตั้งว่าเทพีนี่ บ่ได้น้อยเกินไปเลยผมว่าเทพีอุ๋งอิ๋งบ่ได้น้อยเกินไปเลยเป็นจังซั่นอีหลีบ่ แต่ว่าโอ้ย จังผมนี่ผมก็เว้าอยู่ กานั่นก็มีโอกาส พอได้แตะมือจักน้อยแตะมือโศกมือหมานนำหาชีวิตดีขึ้นอยู่
ยังหวังคือเก่า
หวังคือเก่า
แต่แค่ว่าได้ลงคลิปนี่ก็ดีใจหลายเนาะ
ไว้ดีใจหลายดีใจหลายอยู่ดิ
กลับมาลงคลิปนี่ คลิปนี้เขาจะตั้งชื่อคลิปว่าไง
งานก็มีขึ้นเด้ตั้งแต่ข่อยได้คลิปกับเจ้ามื้อนั้น
เออ
ก็คือยังเจ้ามาถามแล้ว
ทนไม่ไหวจนได้กลับมาลงคลิปอุ๋งอิ๋งใหม่ดูดิ
ครับงานจากที่ว่าเจ้าถามว่าเปลี่ยนได้งานทั้งพี่หลายบ่งานแอดหลายแต่ว่างานผมเหมือนบ่หลายผมก็บอกแค่นั้นแล้ว ผมก็ต่อสู้ได้แอดมัง
ตอนนี้ก็เลยได้มาลง
กลับได้มาลงบัดนี้
คลิปแรกเนาะมื้อนั้น
ครับลงคลิปแรกแล้วงานมันก็ค่อยๆค่อยๆได้เรียนมาได้เรียนมาบัดนี้ นี่ก็เป็นอยู่ในอาทิตย์ที่เขาหลังจากเขาถ่ายมื้อนั้นเนาะ งานผมก็ค่อยได้มาได้มาดิขนาดมีวันหยุดนะครับตะเลิกวันแรงงานเนาะ
เออ
ผมก็ยังมีเนาะอันนี้ก็วันหยุด4 5 6หยุดต่อกันนี่วันที่6หยุดเฉยๆเด้อันมังแต่นี่มื้อนี้วันที่4ผมยังได้งานอยู่เหนียว นี่ล่ะงานมันบ่เป็นตาได้ก็ได้บ่ต่อตั้งแต่มาเฮ็ดคลิปนี่ บ่เป็นตาได้ก็ได้งานแต่ก่อนนั่นโอ้ยยามมื้อเช้าตื่นมาถาพ่อวอยู่โอ้ยบัดไอ้เจสิโทรมาบอกไปเรียน
เป็นเดือนเด้เนาะว่าหั่นเนาะเกือบ2 เดือนวะ
2 เดือน2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าพุ่นล่ะ
ครับ2 เดือนกว่าพุ่นนี่
ตอนนี้ก็สิเริ่มทยอยลงไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แล้วคลิปนี้เฮาก็สิ ไปส่งงานต่อเนาะ
ว่าผมไปส่งอุดร
มื้ออื่นถ้าแม่นว่าว่างก็พ้อกันไลฟ์สดเลยเฮา
มื้ออื่น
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 ว่างบ่ล่ะ
บ่ว่าง
บ่ว่างบ่
ก็เจ้าจองตัวไว้ ไอ้ส่งญาติก็เจ้า
อ๋อ
ครับก็เจ้าว่ามาแต่อุดรก็ ไปส่งญาติให้แน่จังซี่นะ
มื้อนี้ไปส่งหนองหาน
ส่งหนองหาน
แล้วอีกจักโลสิฮอดหนองหานนี่
สิว่าเกือบ200อยู่
200โอ้
200อยู่ดิ
สิบ่ค่ำก่อนบ่หั่น
บ่ค่ำเปียบเรียน80เนาะ
80
90
ประมาณ
2
3 ชั่วโมงโอ้3
ครับ
ชั่วโมงเดี๋ยวนี้จะเวลาเท่าไหร่แล้ว
เที่ยง
เที่ยงพอดีเออบ่าย 3เนาะ
ครับ
ข้าวก็บ่ทันได้กินอยู่ว่าสิชวนกันไปกินข้าวเด้อ
บ่มีหม่องกินก็จะว่าขายมันอยู่กลางเดือนพวกนี้
กลางเดือนเลยมาจอดถ่ากันอยู่นี่อยากลงคลิปแห้งกว่าท่านว่า
โอ้ยคือหนวดแดงอยู่
เออ
แต่ว่า อันนี้ก็ สาวกให้พี่อุ้งอิงแหละไป
เออ
แต่ว่าหามีผู้สิซอยสิหยังก็
เบอร์
ตามเบอร์โทรล่ะ เอาเบอร์ 0989282780 ครับ
วิสัยแจ้เจ้าอ่ะที่
วิจัยแท้เจ้าเนี่ยล่ะ
นั่นน่ะรถอ่ะนั่นน่ะรถอ่ะ
ครับรถ
รถขนสินค้า
งานหยัง
นั่นน่ะเห็นว่านั่นน่ะ
ครับคันขาวนี่
ครับคันขาวเนี่ยแหละส่งสินค้าทั่วไทยเลย
ครับรถตอนเดียว
ตอนเดียว ครับ
คันห้ามีผู้ใดอยากซอยค่าห้องค่าหยังกัดพร้อมเพรียมากก็ได้
โอเค
หามี FC เพิ่นเหลือตน
ทักหลังไม่ก็ได้ดอก ทัก
ครับ
ทักไอ้ในเบอร์โทรก็ได้ดอกกัน
ครับในเบอร์โทรก็ได้ แต่ว่าโอ้แต่ว่าสู้คักคือกัน สู้คักอยู่แต่ว่าค่าห้องบ่ได้จ่ายแล้ว2 เดือน วันที่ 1 เมษากับวันที่ 1 พฤษภาเนี่ยนะว่าท่านได้จ่ายเขาอยู่กันฮอดเดือนที่ 3จะเขาอยู่ไรหนีบ่ไรหนี <laughs> แต่ว่าเริ่มแล่นงานแล้ว แต่แอดมางมาถ่ายรอบรุ่น
เริ่มลงคลิปแล้วเริ่มเลยแรงงานแล้วติ
ครับเริ่มมีงานแล้วขนาดวันหยุดบ่เป็นจะได้ก็ได้งานจังมื้ออื่นนี่วันหยุดคือกันเขาเจ้าก็จองไว้ แต่ว่าก็เป็นคนรู้จักกันเนาะก็บ่ได้เอาแพงดอก เอาแต่ค่าน้ำมูกน้ำมันเลยซื้อจังอยู่กรุงเทพไปชุมแพมันก็เจ้าก็เป็นหมู่เป็นพวกไงล่ะ
ไปส่งคนเถอะ
ไปส่งคนส่งอันไอ้หลานเพิ่นครับไปโรงเรียนวันจันทร์
มันสิเสียเวลาผู้ FC ตัวจริงไปส่งสินค้า
ครับ
บัดนี้ก็สิเดินทางต่อเลยเนาะ
ครับเดินทางต่อครับ
ลาพี่ลาน้องไปก่อน
ครับ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีสวีทัศน์เดี๋ยวพบต่อกันในคลิป
ขึ้นฮอดเบอร์ครับขึ้นฮอดเบอร์คน
โอเคครับ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> บอกเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน